สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ช่างยศจะมาบอกนะครับ วิธีเลือกซื้อแรมนะครับ เลือกยังไงนะครับ ให้ถูกกับเมนบอร์ดของเรานะครับ เรามาชมกันนะครับผม ครับก่อนอื่นเราก็มาดูนะครับแรม คำว่าแรมที่พูดคำว่าแรมแรมเนี่ย มันคืออะไรนะครับ แรมนะครับก็คือหน่วยความจำชั่วคราวนะครับ ซึ่งจะทำหน้าที่นะครับในการเขียนข้อมูลนะครับ ลงในตำแหน่งต่างๆของคอมพิวเตอร์นะครับ ทำให้คอมพิวเตอร์จะเร็วหรือจะช้านะครับ หรือจะเขียนลงเร็วหรือจะช้านะครับ อยู่ที่แรมนะครับแรมก็คือหน่วยความจำชั่วคราวนะครับผม แรมนะครับ มีกี่ชนิดนะครับ มาดูนะครับแรมมีกี่ชนิด และก็ การเลือกซื้อแรมจะทำยังไงนะครับ ให้เลือกซื้อให้ตรงกับเมนบอร์ดของเรานะครับ ท่านก็มาดูนะครับผม ขั้นตอนที่สองก็มารู้จักนะครับประเภทของแรมก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปซื้อแรมมาใช้ทั้งตัวนะครับ ประเภทของแรมนะครับก็มีอยู่สองประเภทด้วยกันนะครับ ประเภทแรกนะครับเป็นคือ เอส ดี แรม นะครับ เอส ดี แรม นะครับจะใช้กับบอร์ดรุ่นเก่านะครับ ที่เป็นเอ่อ Pentium นะครับ พวก Pentium หนึ่ง Pentium สองนะครับ สมัยก่อนนะครับ แล้วก็ เอ เอ็ม ดี นะครับ Athlon นะครับผม สมัยก่อนนะครับผม มาดูแรมนะครับ แบบที่สองนะครับ แรมประเภทที่สองนะครับก็คือ ดี ดี อาร์ RAM นะครับ ที่นิยมใช้ในปัจจุบันนะครับ มีหลายรุ่นด้วยกันนะครับ เช่น ดี ดี อาร์ RAM นะครับ ก็จะใช้กับพวก Pentium นะครับ Pentium โฟร์นะครับ หรือว่าเป็นบอร์ดรุ่นเก่าสักนิดหนึ่งนะครับ รุ่น สิบห้าสิบหก ปีที่แล้วนะครับ บอร์ดรุ่นนี้นะครับ แล้วก็จะมาออกมาก็เป็น ดี ดี อาร์ ทู นะครับ ดี ดี อาร์ ทู นี่ก็เป็น บอร์ดนะครับ Pentium พวก Core ทู นะครับ รุ่น Core ทู ต่างๆนะครับผม พวก Core ทู เอ เอ็ม ดี นะครับ จะเป็น เอ เอ็ม ดี สองนะครับผม บอร์ดรุ่นเก่านะครับ มา ดี ดี อาร์ สาม นะครับ ดี ดี อาร์ สาม ก็จะเป็นพวกบอร์ดนะครับ สำหรับพวก iCore นะครับ iCore นะครับ Gen หนึ่ง นะครับ Gen หนึ่ง สอง นะครับ Gen สอง Gen สาม Gen สี่ Gen ห้า นะครับ ดี ดี อาร์ สาม นะครับ Gen ถึง Gen หก นะครับ ถ้ามา Gen เจ็ด Gen แปด Gen เก้า ก็จะเป็น ดี ดี อาร์ ทู นะครับ ไม่ใช่นะครับ ดี ดี อาร์ โฟร์ นะครับ คือ ดี ดี อาร์ สี่ นะครับผม ที่นิยมใช้ในปัจจุบันนะก็จะมีความเร็วนะครับ ตั้งแต่ บัสนะครับหนึ่ง พันหกสิบหก ถึง สองพันหนึ่ง ร้อย สามสิบสาม เมกะเฮิรตซ์นะครับ แล้วแต่บอร์ดนะครับ แรมนี้ครับแล้วแต่บอร์ดนะครับ เรา ต้องดูเข้าใจด้วยนะครับว่าการที่เราจะไปซื้อแรมสักตัวหนึ่งนะครับ เราต้องดูนะครับว่า แรมของเรานะครับ มี บัสที่เท่าไหร่นะครับ เราต้องซื้อให้ถูกต้องนะครับ บางคนไปซื้อแรมนะครับ ไม่รู้นะซื้อแรมแบบไหนนะครับ ก็ ไปซื้อโดยมาใส่นะก็คิดว่าจะแรงนะครับ ที่ไหนได้ซื้อมาแล้วสล็อตมันคนละอย่างนะครับ ก็ใส่กันไม่ได้นะครับ คือก่อนที่เราจะไปซื้อแรมนะครับ เราต้องดูก่อนนะครับว่าแรม ที่เราจะไปซื้อนั้น เราใช้บอร์ดยี่ห้ออะไรและรุ่นอะไรนะครับ การสังเกตนะครับสังเกตที่ตัวเก่านะครับ เราต้องถอดตัวเก่าออกมานะครับผม ถอดตัวเก่าออกมานะครับ แล้วก็ดูนะครับมันจะมี รุ่นของมันนะครับ แล้วก็ความจุเท่าไหร่นะครับ บัสเท่าไหร่นะครับ ให้ดูบัสเท่าไหร่นะครับ รุ่นไหนนะครับ เช่น ดี ดี อาร์ ทู นะครับ บัสสองร้อยนะครับ บัสห้าร้อยสามสิบสามเมกะเฮิรตซ์นะครับ ต้องดูให้ดีนะครับ ถ้าท่าน ซื้อมานะครับผิดรุ่นนะครับ ใส่กันไม่ได้นะครับ เพราะว่าแรมไม่เหมือนฮาร์ดดิสก์นะครับฮาร์ดดิสก์ใส่ได้ทุกอย่างทุกยี่ห้อ นะครับ ทุกเครื่องนะครับฮาร์ดดิสก์นะครับ มันไม่เหมือนฮาร์ดดิสก์นะครับแรมนะครับแรมต้องดูให้ดีๆนะครับว่า ก่อนที่คุณจะไปซื้อนะครับ ต้องเข้าใจหน่อยว่า แรมคุณใช้แรมชนิดไหนนะครับ เป็น เอส เอส ดี หรือว่าเป็น ดี ดี อาร์ ทู ดี ดี อาร์ ทรี หรือ ดี ดี อาร์ โฟร์ นะครับ คือต้องถอดออกมาดูก่อนนะครับผม ถ้าท่านไม่อยากถอดนะครับ ท่านต้องใช้โปรแกรมตัวหนึ่งนะครับ เป็นโปรแกรมนะครับ พี ซี ยู นะครับ Z นะครับ โดยช่างยศจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ให้ท่านไปโหลดมานะครับ แล้วก็ มาติดตั้งให้เสร็จนะครับ แล้วก็ เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ มันก็จะบอกรายละเอียดนะครับ เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ของเราในเครื่องนี้ว่าแรมเราใช้รุ่นไหนนะครับ บัสอะไรนะครับ เราก็จะได้เลือกซื้อให้ถูกต้องนะครับผม วันนี้การเลือกซื้อแรมนะครับก็ มีอยู่แค่นี้นะครับ การแนะนำนะครับ ก็ช่างยศก็แนะนำอยู่แค่นี้นะครับ คลิปหน้าอย่าลืมนะครับ ติดตามกันนะครับบ้างนะครับผม อย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งข้างล่างนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ช่างยศขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ